สวัสดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พบกันที่เก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ เข่าคั่วพี่น้องลูกชาย เข่าคั่ว
สบายดีป่ะลูก
คือมีไพ่ เข่าคั่วหนึ่งเขา หากมาแต่หากเลิกโรงเรียน เลิกโรงเรียนมากกับพอดี หนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย เวียกก็บ่ได้ว่าเกี่ยวกับ ผู้หญิงผู้ชายนางเฮ็ดได้ตลอดพี่น้องเอ้ย ดังไฟหนึ่งเขาพี่น้อง ถ้าเจย มาแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ดังไฟหนึ่งเขา มีอยู่เล็กไฟนะ พอมื้อนี้นะลมลม ลักขี้ยางเพิ่นเอาขี้ยาง เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกซอยแม่ กำมาใส่รถเจ้ย เรียกตัวนั้นก็กำมาใส่รถลูก ขี้ยางพี่น้อง สิเป็นแบบขี้ยางเขาแม่เพิ่นไปหานั่นแหละ ลม พัด เอาเขามาใกล้ๆที่ลูก ไฟโอ้เสียงลมพี่น้องเอ้ย เสียงลมให้กับเสียงพายุ ใส่ละฐานที่ละลายเตอะ เดี๋ยวเอาอัน กระชามตัวนั้นมาอัน เทียนน่ะ เอาน้ำหม้อหนึ่งเปลี่ยนน้ำหม้อหนึ่งพี่น้อง จากน้ำเก่าเขาก็ต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ เสียงลมนะพี่น้องเอ้ย ลมเลยนี่ พอแล้วลูก สองของมือเห็นบ่ พอดีบ่ พอแล้ว ไป ຄ້າງວະ ມັນງ່ຽງນະລູກລະ. ເອົາມວຍມາເສີເຂົ້າບາດນີ້. ເລີກລຽງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍແມ່ເຮັດວຽກເຮັດງານ. ເອົານ້ຳຫວດອັນ ເອົາຫຍັບໄປຕິລູກ ໝໍ້ນະ ດຶງຫຍັບໄປ. ພໍ ພໍແລ້ວ ຫວດຊ່ຳໃດເທື່ອໜຶ່ງກໍພໍ. ເສີເຂົ້າ. ໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ຢາກໃຫ້ແມ່ເຮັດ ເພິ່ນເຮັດເອງ ໜຶ້ງເຂົ້າຊ່ວຍເຂົ້າເປັນເບິດ. ບາງເທື່ອກໍເອື້ອຍມີເຮັດ. ເອື້ອຍມີບໍ່ເຮັດກະນ້ອງ ກະເຈີເທົ່າກິດຜູ້ເຮັດ ເອົ້າ. ໂອເຄ ຈົກເຂົ້າເຢັນໃສ່ລູກລະ. ຈົກເຂົ້າເຢັນໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ດີເອົາລູກ. ມາກໍອາບນ້ຳຮຽບຮ້ອຍ.
ມີໝົດ.
ຮະ?
ມີໝົດ.
ໝົດຫຼາຍບໍ່? ຢ່າມັນ ໝົດນີ້. ມາກໍອາບນ້ຳຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍໜຶ້ງເຂົ້າ. ພໍ່ນະໄປເຮັດ ໄປຕັດຟືນແດ່ ໄປອັນ ພາລັກຫົວກັບພໍ່ ພໍ່ມີແມ່ມີຢູ່ທາງນາໂຄກ. ເຫັດກ້ອນໃຫຍ່ມັນນານເປື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈົກເຫັດກ້ອນນ້ອຍໆເອົາ. ໄປຮຽນຫຍັງມື້ນີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້ຮຽນຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນຫຍັງ. ໄປຍາມມື້ແລງບໍ່ໄດ້ຮຽນຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ຕຶ້ມແນ່ ບໍ່ໄດ້ຮຽນຫຍັງວ່າຊັ້ນ.
โอ้ย พายุเข้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ฝนสิตก จักตกทางใด ทางเฮานั่น ทางที่นั่นยังบ่ทันได้ตก มีแต่ลม ลมคัดฝนบ่ วุ่นวุ่นวุ่นอยู่ ข้าวติดมือแล้วจั่งไปล้างออก นี่แหละ เลิกโฮงเฮียนมาอาบน้ำนึ่งข้าวพี่น้อง ถ้าเอื้อยมี่มา เอื้อยมี่ก็เป็นผู้นึ่ง ผู้ใดเลิกก่อนผู้นั้นก็นึ่งข้าว เลี้ยงลูกเนาะ ถ้าบ่สอนยามนี้จักสิไปสอนยามใด ต้องให้เป็นทุกอย่าง ได้ ย่อไปลูก พาหมอมา เรียบร้อยพี่น้อง มีแต่รอถ่าส่ายข้าว ติดแล้วเด้ไฟนะพี่น้อง แป๊บเดียวติดแล้ว เอาไปล้างมือก่อน ป๊าด ลมนะพี่ โพดโพ วุ่นวันวุ่นวัน น้อยกว่าพายุ กระเดาะกระเดี้ยแท้นี่นะ อัดประตูเขาเด้อ เจ้ย ย่านลมพัดปลิวไฟเข้า เพราะว่าเฮือนเฮาก็เป็นพามอันนั้น พามไม้ไผ่ <coughs> เห็ดคอ พี่น้อง เสียงลม โอ้โห พายุกำลังสิเข้า มันสิตกหรือสิหยังเด้อนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห ว้า แฮงเลยพี่น้องเอ้ย สังกะสีสบายพี่น้องเอ้ย สังกะสีเฮือนเลย ลมพัดวื่นๆ พี่น้อง มานั่งถ่า นั่งถ่าช่วยเขา สังกะสีก็สิไปบ่เลยพี่น้อง ตั้งก็ดี ขาดบ่เลย ເບິ່ງນີ້ ຫຼຸດລົງເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສັງກະສີເຮົານະ ບໍ່ມີໃຜຂຶ້ນ ພໍ່ເຈີຍກໍບໍ່ຢູ່ ແນະໄວ້ຊື່ໆ ອັນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ຕອກຕະປູ. ລົມກໍລົມແທ້ລົມວ່າ ລົມເປັນຕາຢ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ວືດໆ ມັນວ່າพายุเข้าอีกดิ โพด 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 ไปแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ป้า สิตกก็บ่ตก ฝนก็ดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี.